สวัสดีทุกคนอยู่ผมนาม DarknessX Game เนาะสำหรับคลิปนี้ทุกคนผมจะมาเล่น One Punch Man นะครับ เดี๋ยวสองเกตนะ ในเซิร์ฟของญี่ปุ่นนะครับเนาะ ใครจะเล่นก็ตามผมมาได้นะเอาจริงๆเซิร์ฟ68นะ ส่วนชื่อผมก็กูไม่รู้นะ ไม่ได้หมายถึงผมไม่ได้ไม่รู้แต่คือชื่อมันอ่านอย่างนี้ คือผมตั้งเองแหละก็เพราะว่าผมว่างจัดและคิดชื่อไม่ออกไงอยากเปลี่ยนชื่อแล้วเข้าใจไหม แล้วก็เนี่ยทุกคนผมพลังเฮ้ย ไม่น่าเชื่อสายเติมคนนี้น่าจะเก่งอยู่ใช่เล่นนะเนี่ยหรือว่าเขาดวงดีวะ โหคนจะเป็นสายเติมที่เก่งใช้เล่นนะทุกคน คือตอนนี้เวลเต็มที่ก็คือ26เวทุกคน เนาะก็ไปทุกคนครับวันนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูนะ ID ของผมเนาะ ID ของผมเป็น ID กาโล นะตอนนี้พลังผมก็ขึ้น top server นะประมาณ top 20ผมให้เลยคือ top 20 30ผมให้เต็มที่คือ30อ่ะ ผมไม่รู้เท่าไหร่หรอกนะว่า คือผมไม่ดูหรอกนะว่า อันดับผมเท่าไหร่ดูแค่ว่ามันตั้งเยอะแน่นอนเว้ยเพราะจากที่ผมดูมาผมพลังเยอะนะทุกคน 25,000 นะอันดับผมใช่ดูเว้ยว่ามันจะมีใครเยอะกว่าผมอีกปะ ผมจะให้ดูแป๊บนึงในกิวนะอันนี้คือกิวอันดับหนึ่งแน่นปะเนี่ยผมกดให้ดูเห็นปะอันดับหนึ่งนะ แล้วดูดิ 26,000 คนนี้คือสายเติมไงเหมือนน่าจะรวยใช่เล่นคนนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะ 24,000 ครับนี่ เลื่อนลงมาครับทุกคน เห็นปะหมดแล้วครับทุกคนไม่มีใครพลังมากกว่าผมแล้วถ้าไม่ใช่คนนี้นะ คนนี้เนี่ย 26,000 ซึ่งผม 25,000 นะ ผมฟรี 100% นะทุกคนเซิร์ฟญี่ปุ่นผมเติมไม่เป็นนะเห็นปะเนี่ย ผมว่าคนนี้จะเป็น top server ครับทุกคนเนาะอ่ะ ผมเชื่อว่าผมเป็น top server ได้ไงเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่นึงครับทุกคน จะเป็นที่ของ ลานประลองตรงนี้นะ ตรงอันดับ ที่หนึ่งครับทุกคนใน พลัง 24,000 ครับทุกคนคนที่ 27,000 นะ น่ากลัวเหมือนกันคนนี้ คนนี้ดูทรงน่าจะสายเติมเหมือนกันละมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเป็นอาจจะเป็นการอัพของเขาก็ได้อันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ แล้วก็เนี่ยทุกคน 21,000 นะ เฮ้ย 26,000 เหรอ 21,000 เนี่ยโอ้โหอันนี้ 18,000 เหรอ 23,000 มา คือพลังผมมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะทุกคนผมมั่นใจเลย พลังผมไม่ธรรมดา นะแล้วก็พลังผมมั่นใจนะว่าเซิร์ฟเนี้ยผมจะขึ้น top server ได้ง่ายกว่าเซิร์ฟไทยแน่นอน เพราะรู้สึกว่าสายเติมเนี่ย ผมไม่มีทาง top 1 top 2 top 3อยู่แล้วเว้ยแต่ผมอะมีโอกาส top 10นะมีโอกาสครับทุกคนซึ่ง ID นี้จะเป็น ID ของ top server ที่เป็น top 10ให้ได้นะครับทุกคนโอเคป่ะ ตามนั้นผมว่ามั่นใจอยู่แหละว่าเป็น top 10ได้เหมือนกัน เนาะ แล้วก็ครับทุกคนนะก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้ราคาเลย60อ่ะซื้อมาก่อน ตูม ผมว่านะกดไปก่อน2 ครั้งไม่เป็นไร จริงพลังผมน่าจะได้ประมาณ26,000นะตอนเย็นๆดึกๆเนี่ยเพราะผมรอช็อกโกแลตอยู่แบบทุกคน เนาะก็ปะระหว่างเงียบทุกคนที่ทุกคนมาดูผมนะ ระหว่างที่ทุกคนมาดูคลิปผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูหนึ่งอย่างครับก็คือการต่อสู้นะทุกคนมาสู้ในกิลด์ top server ละกันนะปะ24,000คนนี้ละกัน เหมือนจะไม่ไหววะ แม่งไม่พลังไม่ธรรมดากัน23,000คนนี้เลยผมให้สูงสุดคือ SSR 2ตัวของผมมันเป็นโซนิกนะซึ่งเกลือไหมเกลือครับทุกคนเนาะเกลือมากๆด้วย เขาบัฟไปกับการผมจะมักจะช้านะ อันติปะ ผมโดนประมาณครึ่งหลอดนะเกือบจะครึ่งหลอดนะ ผมสับสวนไปอันติบัฟให้กับกาโร่นะกาโร่ผมโฮวาริตะปัสซึปึ ปุ๊บตุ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 บตูมครึ่งหลอดไหมเกินครึ่งหลอดตายไป2ตัวนะ เขาใช้ติราชาใต้ดินใส่ผม แต่ผมใช้โซนิกสับไปไม่ใช่กาโร่ผมสับสวนไปก่อนผมใช้โซนิกสับคืนนะ เขาตีปกติใส่ผม ผมสับใส่เขาเหมือนเดิมนะทุกคนอันติไปเลยตูม เขาบอกเป็นการชาใต้ดินของเขาผมสับสวนไป ไม่ตายหรอกพูดเลยกาโร่อ่ะมันอึดมากๆนะทุกคนมันไม่ใช่เบาๆ เห็นป่ะไหนโดนตีไปยังเลือดยังเหลือครึ่งหลอดอยู่เลย อันติสวนดีกว่าปับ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 ฮึบตูม บอกแล้วทีมผมมันไม่ธรรมดาเว้ยทุกคน ผมสู้คนไหนดีอะ พลัง ขอสัก20,000ดีไหม ผมสู้คนนี้ไม่ไหวนะเนื่องจากกาโร่เขา2ดาวเหมือนกับผมนะซึ่งกาโร่เขาโหดกับผมด้วยแหละประเด็นอะ แต่คือถ้าผม ไม่อัพตัวละครอย่างเจนอสแล้วก็มูเมงไรเดอร์เนี่ย ผมว่าผมสามารถ อัพกาโร่ขึ้นได้นะแต่ผมจะอัพนะเพราะว่า เข้าใจไหมว่าทีมเรามันก็ไม่มีตัวแท้งอ่ะ เลยต้องทำให้มันยืนได้นานที่สุดอ่ะ เพื่อให้กาโร่ได้สับสวนหน่อย 17,000อ่ะผมหา20,000ก่อนนะอ่ะ18,000แล้วกัน อ่ะ18,000คนนี้ละกัน พาไปดูทีมเลยดีว่า เขาเปิดก่อนด้วยการสับผมนะ อันติของเขามาใส่ผม โฮวาริตาปัสซุปเปอร์ตูม ไม่ทุกคนมันไม่ตายนะ ผมบัฟไปกับ กาโร่ผมเหมือนเดิมเอากาโร่ผมโจมตีครับทุกคน ครึ่งหลอดไปทีนึงเด ผมใช้ ulti สับทีหนึ่งตายซะ เขางัดด้วย skill ของอาชูราคาบุโตะนะครับทุกคนตูม เห็นป่ะจีนะผมยังไม่ตายนะผมสับสวนไป ผมตีปกติไป ตีปกติไป ต่อยตีปกติไปแล้วตอนนี้ฟันมาผมสับสวนไปช็อกไปทีหนึ่ง ตีปกติ สับไหมไม่สับ เขา ulti ใส่ผมนะผมไม่ตายครับทุกคน ปับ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 ซึมไปทีหนึ่ง ตายแค่ตัวเดียวผม ulti สวนสับกับเขาไป พับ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 ซึมไปทีหนึ่งครับทุกคนตาย บอกแล้วทีมผมมันก็ไม่จะธรรมดานะอ๋อใช่ใช่ใช่แผนในอนาคตนะก็คือผมกะจะรอกลบอลหน่อย รอกลบอลนะเพื่อจะมาแทนสมายแมนนะเวล30เนี่ยจะได้การ์ดรีมาใบหนึ่งครับทุกคนซึ่งการ์ดรีใบหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถรีสมายแมนได้นะรอไอ้นี่กลับมาก่อน มาเรียกว่านะกลบอลมาถ้าผมมีกลบอลนะ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นกว่านี้นะโอเคป่ะ แต่ผมคิดว่านะผมจะสุ่มเรื่อยๆครับทุกคนพรุ่งนี้ก็จะสุ่มต่อนะ พรุ่งนี้เราจะได้ของอะไรบ้างอะ ผมกะจะซื้อแพ็คนี้ครับทุกคนเพราะแพ็คนี้ใครไม่ซื้อแพ็คพวกแบบแพ็คโซนิกนี่พลาดมากๆนะแพ็คนี้ก็คุ้มนะทุกคนอะแพ็คนี้คุ้มไหมไม่คุ้มมากแต่มันก็คุ้มสำหรับช่วงแรกๆครับทุกคนแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปซื้อนะแพ็คนี้ แล้วก็แพ็คอันที่4ครับแพ็คนี้เนาะ คือคุ้มนะทุกคนคุ้มมากๆด้วยนะครับทุกคนเนาะโอเคทุกคนที่ผมบอกแพ็คนี้ก็คือคุ้มนะได้อันนี้ครับทุกคนนะมันเรียกว่าอะไรวะช็อกโกแลตพลังงานเนี่ยได้มาตั้ง150แล้วก็ได้หมัดกับอาวุธหมัดกับอาวุธคือเจ๋งนะสำหรับเริ่มต้นเกมมาหมัดใช้กับตัวอะไรได้บ้างผมยกตัวอย่างคือหน้ากากหวาน อาวุธสายอาวุธนะครับทุกคนสำหรับสายอาวุธเนี่ย ตัวละครที่สามารถใช้ได้นะกลบอลครับเนี่ยทุกคนเปิดมา2ตัวก็ใช้ได้เนี่ย ผมเลยคิดว่า2อันนี้จำเป็นมากๆครับ เวล5ใช่ไหมเวล5อ่ะวันที่5ซื้อนะทุกคนเพราะว่าการ์ดรีเนี่ยหายากมากๆครับถ้าเราไม่เก็บไว้สักอัน2อันมันจะเป็นผลเสียต่อเรามากๆเนาะ แล้วก็ได้อุปกรณ์สีฟ้าครับทุกคนเนาะ รู้สึกเหมือนจะเป็นครบเซตไหมหรือว่าตัวเดียวอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า เราได้เป็นของเซตที่เก่งมากๆเช่นเซตของเพิ่มเลือด 10% แล้วก็เซตนักดาบนะ ก็คือไม่รู้อะว่าเซตนี้มันโกงขนาดที่แบบว้าวไหมแต่รู้แค่ว่าไอเซตเนี้ยโกงมากๆครับเซตนักดาบเนาะ สำหรับวันที่6ครับ ซื้อไหมซื้อนะเราจะเอาการ์ดอันนี้ครับทุกคนการ์ด supply เนาะเอาการ์ดอัพดาวแค่นั้นแหละส่วนการ์ดพวกเนี้ยจะเป็นไหมไม่จะเป็นขนาดนั้นครับแต่ว่าเก็บไว้ก็ดีนะ วันที่7นะครับทุกคน ไม่ต้องพูดมากเอาเป็นว่าของอัพดาวจะดีทุกอย่าง ที่เราไม่ควรซื้อนะก็คืออันเดียวก็คือวันที่3เบมันไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าใครจะซื้อก็ซื้อนะอันนี้ผมไม่ห้าม แต่แนะนำว่าเปลืองนะโอเคป่ะ ตามนั้น ไม่รู้ใครคิดยังไงแต่ผมคิดอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนผมอยู่อันดับที่141ของลานประลองนะครับทุกคนเนาะ แล้วก็นั่นแหละครับทุกคนผมอยู่อันดับที่สูงค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็อยู่กิลด์ top server ด้วยนะก็พรุ่งนี้นะทุกคนอาจจะไม่ได้ลงคลิปนี้ลงไปครับทุกคนเนื่องจากมีศึกดวลเนาะอาจจะลงเป็นวันอาทิตย์แทนถ้าวันอาทิตย์ไม่ว่าง สำหรับอันเนี้ยหรือว่าแบบอันดับมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมจะขอเลื่อนไปเป็นวันจันทร์ละกันเพราะว่าผมมี2คอนเทนต์แล้วไงก็คือมันทำแล้วยังทุกอย่างง่ายขึ้นเยอะมากแต่มันจะลำบากในการเล่นเกมของผมมากกว่าก็สกิลนี้อย่าลืมกด subscribe และแชร์ผมด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย